วันนี้เพื่อน ทำเฮียอะไรอยู่ หล่อตายฮะ
ไอ้สัตว์
ปิดประตู
เออ
การแอบขั้นสุดยอดใช่ไหมเพื่อน
ใช่
ทุเรศว่ะแย่
ไอ้เหี้ย
Surprise motherfucker <laughs> ไปดิเฮียเดี๋ยวโดนควักโทรศัพท์อีกแก ปิดหมิ่นชิบหายเลยเฮีย อ๋อฟิน
แอปไฟมาได้นะเราหล่อ
ชื่อแล้วเฟซชื่อแล้ว
แต่ชื่อชื่อโยครับ
อ่าเดี๋ยวจะโด่งดังในโซเชียลฮะวินคนวิวดูแม่ง
ครับ แอดเรามาได้นะ
เจ็ดสิบกว่าวิวแย่
เฮียจะสิบกว่าวิวเยอะมาก เยอะมากเลยนะเนี่ย
เครียดแทนไอโยเลย
โอ้ยเยอะมาก
เอ๊ะแล้วมึงเสือกเฮียเหรอ เงียบเลย
อะไรวะ
เปล่าไม่มีอะไร
โสดโสดครับไอ้เหี้ยเดี๋ยวเมื่อกี้กูพูดอะไรไปเมียกูไม่มาดูใช่ไหม
ดูแน่นอนเพื่อน
เอาไอ้ชิบหาย
กูแท็กมึงเรียบร้อยละ
โอ้เหี้ยจบเลยนะ
ลาก่อย
อย่าเพิ่ม
จบกับห้องน้ำในตำนานใน ep สอง เพียงเท่านี้ครับ
เอาเลย
สำหรับชาวตปล
มึงไปสักทีเหี้ย